สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ตกลงหัวอยู่เฮ้าตอบอย่างตื่นเต้นเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่หวังตงเอ๋อเต็มใจให้มากที่สุดและไม่มีทางที่เขาจะหยุดยั้งเธอไม่ให้ติดตามเขาหวังตงเอ๋อเองก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ และด้วยเวทมนต์คาถาของเขาไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเจอปัญหากลับกันเถอะโครงกระดูกที่หัวอยู่เฮ้าควบคุมอยู่ไม่สามารถล้างเพื่อนไว้ได้อีกต่อไป หัวอยู่เฮ้าเปิดรูปหกเหลี่ยมขนาดใหญ่อีกครั้งเปยเปยและหวังทงเอ๋ออยู่ใกล้กับเขาขณะที่พวกเขาก้าวกลับเข้าไปข้างในด้วยกัน แสงที่เทาส่องประกายและโครงกระดูกที่หัวอยู่เฮ้าควบคุมอยู่ก็หย่อนยานและหยุดเคลื่อนไหวทั้งหมดโลกลึกลับทั้งโลกกลับเงียบสงัดอีกครั้งแสงวูบวาบหัวอยู่เฮ้าและเพื่อนๆก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องของเปยเปย ทั้งเปยเปยและหวังตงเอ๋อถอนหายใจด้วยความโล่งอก เปยเปยหัวเราะและพูดว่ารู้สึกดีที่ได้กลับมาจริงๆแล้วข้าไม่ชอบสถานที่ที่เย็นและมืดมนนั้นเลย หวังตงเอ๋อพูดขึ้นทันทีข้าก็ไม่ชอบสถานที่แห่งนั้นทวีปต้นหลัวดีกว่ามากเพราะมีแสงสว่าง หวาอยู่ห้าวหัวเราะและพูดว่าใครอยากอยู่ในสถานที่แห่งนั้นเว้นแต่ไม่มีทางเลือกอื่นเอาละ ท่านควรพักผ่อนนะพี่ใหญ่ เราควรกลับไปฝึกฝนต่อไปข้าเพิ่งค้นพบวิธีการบางอย่างในการเร่งการดูดซับพลังงานต้นกำเนิดน้ำแข็งขั้นสูงสุดของสวรรค์และโลกภายในร่างกายของข้า ข้าตั้งเป้าหมายที่จะฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และข้าจะมั่นใจมากขึ้นในการปลอมตัวเมื่อข้าหายดี การแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงได้เข้าสู่รอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วและบรรยากาศก็ตึงเครียดกว่าในรอบก่อนหน้านี้มากรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจะเป็นตัวกำหนดทีมที่จะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ นี่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ยอมรับการมีส่วนร่วมของสำนักดังนั้นจึงมีเกียรติและศักดิ์ศรีที่เกี่ยวข้องมากกว่าเมื่อเทียบกับทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา ทีมที่สามารถเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศจากรายชื่อทีมที่เข้าร่วมกว่า100ทีมได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใด ไม่มีใครสนใจกระบวนการนี้ ทุกคนกังวลกับผลลัพธ์เท่านั้น 2 วันข้างหน้านี้จะทำให้การแข่งขันรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเสร็จสมบูรณ์ ในการประลองครั้งสุดท้ายนี้ ต้องมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมากมาย แต่ถ้าว่าไม่ใช่ทุกนัดในรอบสุดท้ายนี้จะเข้มข้น บางทีมที่ไม่มีโอกาสเข้ารอบอีกต่อไป ไม่ได้ต่อสู้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามี เนื่องจากทุกสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือทำให้แมตช์สุดท้ายจบลงด้วยดี มีบางทีมที่ต้องการชัยชนะในรอบสุดท้าย เพื่อผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ และการแข่งขันของพวกเขาเข้มข้นเป็นพิเศษ นี่เป็นมาตรฐาน แน่นอนว่ายังมีทีมอยู่ในสถานการณ์อื่น พวกเขาสามารถเข้ารอบได้ ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของพวกเขาจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะทำอย่างไรในนัดสุดท้ายของพวกเขา การต่อสู้คู่แรกของกลุ่มที่1ทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์กับสำนักถัง นี่เป็นสถานการณ์หนึ่ง ทั้งสองทีมชนะการแข่งขันทั้ง6นัดก่อนหน้านี้ ไม่ว่านัดสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไร พวกเขาทั้งคู่ก็เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ แมตช์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ทั้งสองทีมกำลังจะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ แต่มันแตกต่างกันมาก ที่จะเป็นทีมอันดับ1หรืออันดับ2ในรอบแบ่งกลุ่ม ทุกคนในกลุ่มผู้ชมให้ความสนใจกับการแข่งขันครั้งนี้ เวทีทั้งหมดเงียบในเวลานี้ ทุกคนรู้สึกคอแห้งและปากแห้งเล็กน้อย ขณะจ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีการแข่งขัน นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชาย มีสาวสวยสองคนที่จะเผชิญหน้ากันอย่างเหลือเชื่อบนเวที และพวกเขาดูเกือบจะเหมือนกันทุกประการ ผมสีฟ้าอมชมพูห้อยอยู่ด้านหลัง คนหนึ่งมีผมเหมือนคลื่น อีกคนหนึ่งมีผมเรียบตรง คนหนึ่งสวมชุดเครื่องแบบสีเขียวเข้มแบบดั้งเดิมของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ขณะที่อีกคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีน้ำเงิน ทั้งคู่น่าทึ่งมาก และปรากฏตัวพร้อมกันบนเวทีการแข่งขัน พวกเขาเพิ่งยอมรับว่าเป็นพี่น้องกันในรอบที่แล้ว ใบหน้าของหัวเหยียวเฮาดูกังวลเล็กน้อยอยู่ภายในพื้นที่รอ เมื่อเขากำลังจะเข้าสู่เวทีการแข่งขันเป็นการส่วนตัว เพื่อประกาศว่าสำนักถังยอมแพ้การแข่งขันครั้งนี้ หวังตงเอ๋อบอกเขาเป็นอย่างอื่น เธอแต่งตัวเหมือนเด็กผู้หญิงแล้ว และเธอก็พูดว่าเจ้าไม่ค่อยคล่องแคล่ว เราแค่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ให้ข้าทำแทนเจ้า หวังตงเอ๋อก้าวหน้าสู่เวทีการแข่งขัน อย่างไรก็ตามเมื่อพรหมยุทธ์ที่ไม่รู้จักแตกสลาย บอกให้หญิงสาวทั้งสองกลับไปที่ตำแหน่งของพวกเขา หวังตงเอ๋อไม่ได้พูดอะไรเลย และถอยกลับไปที่มุมของเธอเอง เธอทำไมไม่ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ จริงๆแล้ว เธอไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ เธอกำลังพยายามทำอะไร หวังชิวเอ๋อถอยห่างออกไปอย่างไร้ความรู้สึก เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวสองคนนี้พยายามแย่งชิงศักดิ์ศรีและการยอมรับ ทุกคนจากสำนักถังมองไปที่หัวยูเฮา พวกเขาไม่สามารถหยุดการแข่งขันนี้จากการล้มลงแม้ว่าพวกเขาต้องการ เนื่องจากมีกำแพงกันเสียงรอบเวทีการแข่งขัน นอกจากนี้บุคคลเพียงคนเดียวที่สามารถเป็นตัวแทนของทีมของพวกเขาได้ คือผู้ที่เข้าแข่งขันบนเวทีเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ไม่มีใครหยุดการแข่งขันนี้ได้ หากหวังตงเอ๋อไม่พูดอะไร ผู้หญิงคนนี้หัวอยู่เห้ากดเคืองและประมา เขาจะไม่กังวลได้อย่างไร ผู้หญิงที่เขารักอยู่ฝ่ายหนึ่ง ในขณะที่ผู้หญิงที่เขาผูกพันด้วยอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง ความจริงก็คือหัวอยู่เห้ารู้สึกผิดเล็กน้อยต่อหวังซิวเอ๋อ และเขาไม่ต้องการที่จะเห็นผู้หญิงคนใดได้รับบาดเจ็บ เขาต้องการดึงหวังตงเอ๋อออกจากเวทีการแข่งขัน วางเธอไว้เหนือขาของเขา และตบก้นที่กระปี้กระเป๋าของเธอ หวังตงเอ๋อจ้องไปที่หวังชิวเอ๋อที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเวที และค่อยๆยกมือขวาของเธอขึ้นจากด้านข้างของเธอ ตาของหวังชิวเอ๋อปิดเป็นรอยแยกและพวกเขาไม่ได้พูดอะไรต่อกัน ในขณะที่ดวงตาที่มองดูการของพวกเขาก็คมเหมือนเคย ผู้ชมไม่ชอบทั้งสองทีมในแมตช์นี้ดังนั้น พวกเขาจึงไม่สนใจจริงๆว่าใครจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดดังนั้น นี่เป็นเพียงการแสดงที่น่ายินดีสำหรับพวกเขา และการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความซาบซึ้งมากกว่าสิ่งอื่นใด ซูเทียนหลัน เจ้าชายผู้สำเร็จราชการแห่งจักรวรรดิตะวันจันทรากำลังนั่งอยู่บนพลับพลาอย่างเงียบๆด้วยใบหน้าที่ดูเป็นกันเอง มีความประหลาดใจเล็กน้อยในการแสดงออกของเขา แต่มีความเกลียดชังและการแก้แค้นที่ฝังลึกอยู่ในดวงตาของเขา ผู้หญิงสวยสองคนนี้ไม่ใช่ของข้าจริงๆ ที่แย่กว่านั้นคือข้าทำอะไรไม่ได้เลย หัวใจของซูเทียนหลานเจ็บปวดราวกับแมงป่องพิษกำลังกัดเขาด้วยหางของมัน เริ่มได้ เจิ้งจ้านตะโกนและทั้งหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อก็เคลื่อนไหว หวังตงเอ๋อยกมือขวาของเธอขึ้นจากด้านข้างของเธอ และแสงสีดำส่องประกาย พร้อมกับวงแหวนวิญญาณสีดำ นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเธอ ค้อนเฮ่าเทียน หวังชิวเอ๋อยกมือขึ้นพร้อมกันที่อีกด้านหนึ่ง แสงสีทองเรียบรี และวงแหวนวิญญาณหกวงก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจากใต้ฝ่าเท้าของเธอ ขณะที่เธอจับหอกมังกรทองของเธอไว้ในมือทั้งสองข้าง พวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวกันเองในช่วงเวลาต่อมา พวกเขาไม่ได้ใช้ความเร็วสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ ทั้งสองก้าวสั้นๆ และกระฉับกระเฉงเข้าหากัน และผมสีฟ้าอมชมพูผิวไหวในสายลม ขณะที่พวกเขาปิดระยะห่างระหว่างกันและกัน ระวัง หวังตงเอ๋ออุทานออกมาเบาๆขณะที่วงแหวนวิญญาณอายุหมื่นปีสีดำของเธอเปล่งประกายเจิดจ้าค้อนเฮ่าเทียนของเธอซึ่งไม่ใหญ่มากในตอนแรกเริ่มขยายใหญ่และหัวค้อนก็ใหญ่ขึ้นมากในขณะที่ด้ามยาวขึ้นค้อนเฮ่าเทียนของเธอแปลงร่างเป็นค้อนต่อสู้ที่มีด้ามยาวในทันที หัวค้อนยาวเกือบ2 ฟุตมีลวดลายโบราณบนหัวค้อนสีดำแต่รัศมีที่เข้มข้นที่บรรจุอยู่นั้นน่ากลัวยิ่งกว่าหวังตงเอ๋อหมุนเป็นครึ่งวงกลมขณะที่เธอวิ่งข้ามเวทีการแข่งขันและเหวี่ยงค้อนเฮ่าเทียนด้วยมือทั้งสองจากด้านหลังของเธอรูปร่างอันสง่างามของเธอหันกลับมาและค้อนเฮ่าเทียนของเธอก็หมุนหนึ่งรอบในอากาศค้อนเฮ่าเทียนของเธอมีลมกระโชกแรงขณะที่เธอกระแทกลงไปทางหวังชิวเอ๋อ พวกเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอเกือบทุกคนในกลุ่มผู้ชมมีความคิดแบบเดียวกันขณะที่พวกเขาดูการโจมตีด้วยค้อนที่น่ากลัวของหวังตงเอ๋อ เห็นได้ชัดว่าหวังชิวเอ๋อไม่คิดว่าหวังตงเอ๋อจะต่อสู้กับเธอแบบนี้แต่ถึงอย่างไรเธอไม่เคยแสดงความอ่อนแอออกมา และเธอก็ยกหอกมังกรทองด้วยมือทั้งสองข้างเพื่อป้องกันค้อนของหวังตงเอ๋อมีเสียงดังกราวเสียงที่ปะทุขึ้นทำให้เวทีการแข่งขันสั่นสะเทือนนี่เป็นการปะทะกันของความแข็งแกร่งที่บริสุทธิ์และทรงพลังหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อนั้นบางกว่าค้อนเฮ่าเทียนของหวังตงเอ๋อมากแต่ความได้เปรียบของความแข็งแกร่งขั้นสูงของเธอถูกแสดงเต็มที่ทันทีที่ค้อนเฮ่าเทียนเด้งกลับ เมื่อหวังชิวเอ๋อเคลื่อนไหวไล่ตามคู่ต่อสู้ของเธอร่างที่สง่างามของหวังตงเอ๋อเริ่มเต้นเหมือนผีเสื้อที่สวยงามเธอใช้ปลายเท้าซ้ายแตะพื้นยกเท้าขวาขึ้นและเหยียบน่องซ้ายขณะหมุนตัวอย่างรวดเร็วกลางอากาศค้อนเฮ่าเทียนของเธอที่ถูกเหวี่ยงไปข้างหลังนั้นส่งกลิ่นอายที่เข้มข้นและดุร้ายกว่าเมื่อก่อนเมื่อมันกลับมาตกลงไปอีกครั้งมีเสียงดังกราวเสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าหวังชิวเอ๋อได้เพิ่มความแข็งแกร่งในครั้งนี้จนถึงจุดที่หวังตงเอ๋อสะดุดถอยหลังอย่างไรก็ตามเธอพลิกกลับอีกครั้งขณะที่เธอถูกผลักไปข้างหลังและมือของเธอดูเหมือนติดอยู่กับค้อนเฮ่าเทียนของเธอขณะที่เธอใช้แรงนี้เพื่อหมุนอีกครั้ง หลังจากที่หวังชิวเอ๋อกระแทกการโจมตีครั้งที่สองของหวังตงเอ๋อไป เธอผลักด้วยมือซ้ายและเหวี่ยงหอกด้วยมือขวาไปข้างหน้า ปลายหอกมังกรทองของเธอพุ่งแทงไปด้วยความเร็วสูงตรงไปที่หน้าอกของหวังตงเอ๋อการโจมตีด้วยค้อนครั้งที่3ของหวังตงเอ๋อลงมาพร้อมกันเธอพบช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเมื่อหัวค้อนที่หนาและหนักของเธอชนกับปลายหอกมังกรทองคราวนี้ หวังตงเอ๋อได้เปรียบแม้ว่าหวังชิวเอ๋อจะแข็งแกร่งเพียงใดเธอก็ไม่อาจฝืนกฎแห่งธรรมชาติได้เธอถือหอกด้วยมือเดียวและปลายหอกของเธอก็ยื่นออกไปข้างหน้าเธอ มันไม่ง่ายสำหรับเธอที่จะใช้ความแข็งแกร่งเลยในขณะที่หวังตงเอ๋อกำลังเหวี่ยงค้อนของเธอด้วยกำลังทุกหยดที่เธอมีค้อนเฮ่าเทียนเป็นที่รู้จักในฐานะวิญญาณยุทธเครื่องมือที่แข็งแกร่งที่สุดหวังตงเอ๋อนั้นด้อยกว่าหวังชิวเอ๋อมากในแง่ของความแข็งแกร่งแต่เธอก็สามารถปลดปล่อยศักยภาพของเธออย่างเต็มที่ด้วยค้อนเฮ่าเทียนของเธอและโดยอาศัยรูปแบบการต่อสู้ที่มีพลังนี้ หวังชิวเอ๋อดึงหอกของเธอและกดลงด้วยมือขวาของเธอเธอใช้แรงกระแทกที่หอกมังกรทองของเธอกระแทกกับพื้นแล้วเหวี่ยงขาขวาของเธอไปทางคอของหวังตงเอ๋ออย่างรวดเร็วหวังตงเอ๋อดูเหมือนจะเข้าสู่สภาวะที่แปลกประหลาดและลึกลับมาก ขาของเธอหมุนอีกครั้งและค้อนเฮ่าเทียนของเธอก็ตกลงมาเป็นครั้งที่สี่ขณะที่เธอถอยกลับอย่างคล่องแคล่วในตอนนี้ทุกคนสามารถบอกได้ว่าหวังตงเอ๋อกำลังใช้เทคนิคการต่อสู้แบบพิเศษและมันไม่ใช่ทักษะวิญญาณมันเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่สร้างขึ้นตามลักษณะเฉพาะของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ การผสมผสานรูปแบบการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์เหล่านี้เข้ากับวิญญาณยุทธการต่อสู้จะปลดปล่อยศักยภาพของวิญญาณยุทธการต่อสู้อย่างเต็มที่เปยเปยนั่งถัดจากหัวอยู่เฮามีเพียงความประหลาดใจในสายตาของเขาในเวลานี้ นี่คือเทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนของสำนักเฮ่าเทียนใช่หรือไม่ข้าไม่รู้ว่าเธอมีเคล็ดลับนี้ติดมากับเธอความแข็งแกร่งที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้หวังตงเอ๋อสามารถเทียบตัวเองกับหวังชิวเอ๋อเมื่อหวังชิวเอ๋อมีความแข็งแกร่งขั้นสูงเห็นได้ชัดว่าเทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนนั้นทรงพลังเพียงใด หวังชิวเอ๋อหมอบลงถ้าเธอเผชิญหน้ากับคนอื่นเธอคงจะเลือกที่จะหลบการโจมตีนี้และเธอก็จะมีโอกาสเป็นแบบนั้นมากขึ้นอย่างไรก็ตามเธอจะแสดงความอ่อนแอโดยการหลบหลีกได้อย่างไรเมื่อเธอเผชิญหน้ากับหวังตงเอ๋อ หวังชิวเอ๋อเหวี่ยงหอกมังกรทองของเธอไปข้างหน้าและกดหอกเข้าหาหลังของเธอในขณะที่ก้มตัวลงเธอป้องกันการโจมตีนี้ด้วยหอกของเธออยู่ด้านหลัง มีเสียงดังกราวร่างกายของหวังชิวเอ๋อถูกผลักลงจากการกระแทกและหวังตงเอ๋อหมุนรอบอีกครั้งจากการดีดตัวกลับหวังชิวเอ๋อแทงด้วยหอกของเธอในขณะนี้และจับช่องโหว่ในการเคลื่อนไหวของหวังตงเอ๋อขณะที่เธอหมุนไปในอากาศเป็นเรื่องยากสำหรับหวังตงเอ๋อที่จะหลบการโจมตีนี้เพราะพวกเขาอยู่ใกล้กันมาก เท้าของหวังตงเอ๋อเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เสียเปรียบเธอไม่เพียงแค่หมุนไปรอบๆต่อไป แต่ร่างอันสง่างามของเธอหลบเลี่ยงการจู่โจมของหวังชิวเอ๋อทิ้งภาพติดตาสองภาพไว้ข้างหลังเธอจากการเคลื่อนไหวของเธอนี่คือการเคลื่อนที่ดุจเงาพรายมันเป็นเทคนิคลับของสำนักถัง การโจมตีด้วยค้อนครั้งที่5ของเธอส่งเสียงหวิดหวิวในอากาศ ค้อนเฮ่าเทียนปะทะกับหอกมังกรทองอย่างต่อเนื่อง การชนกันแต่ละครั้งทำให้เกิดเสียงกระทบที่สดใสและคมชัดในขณะที่เสียงดังกล่าวทุกครั้งจะคมชัดและสว่างกว่าเสียงก่อนหน้าไม่มีหญิงสาวคนใดใช้ทักษะวิญญาณของพวกเขา พวกเขาแค่ต่อสู้กันเองด้วยความแข็งแกร่งและเทคนิคการต่อสู้ล้วนๆ ผู้ชมตกตะลึงเมื่อมองดูผู้หญิงสองคนนี้ต่อสู้ด้วยสไตล์และเทคนิคที่ตรงไปตรงมาพวกเขาจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไร หวังตงเอ๋อเห็นได้ชัดว่าเสียเปรียบในแง่ของความแข็งแกร่งทุกการกระแทกของหวังชิวเอ๋อทำให้เธอถอยหลังไป 2-3 ก้าว แต่เทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนของเธอยังคงนิ่งเช่นเคยหวังตงเอ๋อยังใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายของเธอและไม่ได้ให้โอกาสหวังชิวเอ๋อในการตอบโต้ หวังชิวเอ๋อหยุดพยายามค้นหาจุดอ่อนและช่องโหว่ของหวังตงเอ๋อเธอยกหอกมังกรทองของเธอขึ้นเพื่อป้องกันค้อนเฮ่าเทียนครั้งแล้วครั้งเล่าหวังชิวเอ๋อเธอพบกับกองกำลังและเธอป้องกันค้อนที่กระแทกของหวังตงเอ๋อทุกครั้ง สาวสวยสองคนที่ดูเหมือนกันอย่างเหลือเชื่อมีแววตาที่ดุเดือดไม่มีใครยอมใครเลยแม้แต่น้อย เทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนของหวังตงเอ๋อกำลังเร็วขึ้นและเร็วขึ้นมีการชนกันอย่างรุนแรงอีก3ครั้งเมื่อเธออยู่ห่างจากขอบเวทีการแข่งขันหลายเมตร การปะทะกันยังคงดำเนินต่อไป ในการปะทะครั้ง 20 ของหวังตงเอ๋อถูกบังคับให้ถอยกลับไปที่ขอบเวทีการแข่งขันเธออาจจะพังยับถ้าสิ่งนี้ได้รับการอนุญาตให้ดำเนินการต่อ ขอบเวทีอยู่ข้างหลังเธอขณะที่เธอเดินถอยหลังต่อไป เธอจะพุ่งชนกับโดมป้องกันถ้าเธอยังคงถอยหนีและนั่นจะส่งผลต่อเทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนอย่างไม่ต้องสงสัยทุกคนต่างพากันเหงื่อตกเพื่อหวังตงเอ๋อมีเพียงหวังชิวเอ๋อเท่านั้นที่ไม่แบ่งปันความรู้สึกนี้เหตุผลก็เพราะว่าหวังชิวเอ๋อบอกได้ว่าดวงตาของหวังตงเอ๋อนั้นเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และรัศมีของเธอไม่ได้ลดลงเลยจากการล่าถอยอย่างต่อเนื่องของเธอ หวังตงเอ๋อไม่สามารถล่าถอยได้อีกต่อไป หลังจากที่หอกมังกรทองปะทะกับค้อนเฮ่าเทียนของเธอเป็นครั้งที่ 24 ในตาของเธอเป็นประกายในขณะนี้และแสงสีทองที่ส่องประกายออกมาจากร่างกายของเธอขณะที่เธอเหวี่ยงค้อนของเธอเป็นครั้งที่ 25 หากค้อนนี้กระดอนขึ้นอย่างที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้มันจะต้องกระแทกกับเกราะป้องกันที่อยู่ข้างหลังเธออย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าร่างกายของหวังตงเอ๋อดูเหมือนจะกลายเป็นสีทองในขณะที่เธอเหวี่ยงค้อนออกไปในครั้งนี้ นี่คือเครื่องหมายของการยกระดับพลังวิญญาณของเธอไปสู่ระดับสูงสุด มีเสียงดังกล่าวค้อนเฮ่าเทียนของหวังตงเอ๋อถูกบังคับจากการปะทะอีกครั้งท่ามกลางการปะทะกันที่สดใสแต่คราวนี้มันแตกต่างออกไปเธอไม่ขยับกลับอีกต่อไป และถึงแม้ค้อนเฮ่าเทียนของเธอจะถูกผลักกลับไปในอากาศเธอก็ไม่ต้องเหวี่ยงมันไปทางด้านหลังอีกต่อไป กลับเป็นหวังชิวเอ๋อที่สั่นสะท้านเบาๆและเธอเองก็ถอยหลังไปครึ่งก้าว หวังตงเอ๋อก้าวไปข้างหน้าเธอหมุนตัวเป็นครึ่งวงกลมกลางอากาศแล้วเหวี่ยงค้อนเป็นครั้งที่26ค้อนเฮ่าเทียนของเธอปะทะกับหอกมังกรทองอีกครั้งแต่หวังชิวเอ๋อกลับก้าวไปอีกขั้นในครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น หัวอยู่เฮ่าประหลาดใจเมื่อเขามองจากใต้เวทีดวงตาของเขาบ่งบอกด้วยความไม่เชื่อเป่ยเป่ยปรบมือทันทีและพูดว่าช่างเป็นเทคนิคที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ดูเหมือนว่าตงเอ๋อจะเข้าใจเทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนของเธอแล้ว ลักษณะเด่นที่สุดของเทคนิคนี้คือความสามารถในการใช้แรงปฏิกิริยาการโจมตีของเธอดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยนักแต่เธอไม่ได้หยุดเลยสักนิดเพราะเธอได้ดึงเอาความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้มาทำให้ทุกการโจมตีแข็งแกร่งขึ้นกว่าครั้งก่อนเมื่อเธอไปถึงการโจมตีครั้งที่ 25 ของเธอและไม่สามารถถอยกลับไปได้อีกต่อไป เธอใช้พลังวิญญาณทั้งหมดของเธอเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ครั้งเดียวเพื่อพลิกสถานการณ์การต่อสู้ครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับว่าเธอสามารถรักษาเทคนิควายุค้อนสะบั้นปั่นป่วนได้นานแค่ไหน คนแรกที่ไม่สามารถปะทะได้อีกต่อไปจะแพ้การต่อสู้ครั้งนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ